สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มือนี้อนันต์ทั่วกับภาพพ่อแม่เอื้อยไอ้น้อง ผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะหาสายพันธุ์พ่อซอกบ้านเห็น มือนี้พามาเบิ่งเอานะครับมักตัวใดชอบตัวใดครับ เบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไปถาด้วยพี่น้องเด้อครับ พิกัดมือนี้นะครับบ้านหนองคูร่องนะครับเนาะ ตำบลล้อมค้อม อำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นเท่านี่แหละครับ อ่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เป็นงัวของครูต้นนะครับเนาะ มื้อนี้ครูต้นเพิ่นสิเปิดราคาน่ารักส่ำใดไปพอกับเจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูต้นนะครับเนาะ
ครับผม
ครับครูต้นบ้านหนองคูร่องครับ อ่ะมื้อนี้เฮามีอยู่งัวเตสิเปิดปันแจกพี่น้องนี่อยู่จากแม่จากโตจากโคมครับมื้อนี้
มีอยู่สามแม่ทองครับ สามแม่ทองแล้วก็ หนึ่งโคมครับ
หนึ่งโคม
ครับผมโคมแม่ลูกครับ ลูกแดง
ทองสามตัวนี่รับประกันหมดสุดโตป่ะครับ
รับประกันทองเบิร์ดครับ
โอ้รับประกันทองหมดสุดโตเนาะ
มี ครับมีใบมีหลอดครับ
มีใบให้สุดโต
ครับผม
อ่ะพี่น้องไปเบิ้งทีละตัวครับว่า แม่ใดทับพ่อใดไปเนาะครับเนาะราคาสิอยู่ซ้ำใดนะครับเอาเบิ้งกันแม่แรกตัวแรกนะครับ
อันนี้เป็นสาวทองแรกครับผม
ตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรกเนาะครับเนาะเป็นสีนวลๆ ตัวนี้ทับพ่อใดไปครับนี่
นี่ครับผมเท่งพันล้านครับ
โอ้
ออกมาใส่แดดนะลูกมา
เท่งพันล้านครับ
หู้เลยครับนี่จับได้บายได้
บ้านนี้ เป็นงัวฟังไอ้กาฬสินธุ์นะครับนี่
ครับ
โอ้ พอแดงจึงคืนครับ ราคาแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
49,000ครับ
โอ้ราคาน่ารักตัวนี้แม่
ครับผม
49,000เป็นงัวเครื่องแดงนะครับเนาะ
ครับผมทองแรกครับจับได้บายได้เบิดครับ
งัวเครื่องแดง เป็นงัวสาวครับนมกำลังสิตุปูติปิครับโอ้นมกำลังสิออกตัวนี้การรับประกันทองกันบ่ครับ
รับประกันทองครับผม
ฝ้อยหางดี ล่ำหางตรง สูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับ
สูง140พอดีครับ
สูงอยู่140พอดี
จับได้
เอาเนื้อหนังครับเนื้อหนังดีไม่นี่เนาะ เนื้อหนังมังสาเข่าทาแหละพี่น้องบาดเด้ มาเบิ่งด้านหน้านะครับเนาะ ขอบตาดำเป็นงัวเครื่องแดงนะครับเนาะบ่ได้ติดบด งัวทรงนี้สีนี่ก็ทับพอจังสีไว้ครับพอเลือดลอยครับไว้ ผมเห็นหลายตัวแล้วครับให้ลูกแดงจึ้งเครื่องกระบือบ่อยากเนี่ยพี่น้องเนาะ
คุณไถได้ครับ
มองดีมองงามมันนี่แหละพี่น้องโอ้ยคุณคัก ซื้อลูกหลานเขาจับจูงเหรียญได้เด้พี่น้องนี่ ซื้อไป ลูกหลานก็จับจูงเหรียญบายได้ครับจูงกินยาน้ำ กันทอกันแท้น้ำ หัวไห้ปลายหน้าครับนี่โอ้คุณดีครับเนาะ
คุณดีครับจับได้ทุกหมองทุกบอลครับ จกได้เบิด
มองเด่นเพิ่นนี่ จุดเด่นเพิ่นเนาะครับเนาะตัวนี้เป็นงัว
จกได้เบิดครับ
ท้องสาว
ท้องสาวครับ
แล้วก็เนื้อหนังดีแล้วก็มองดีอีกมองคุ้นคักนี่แหละ
คุณอีก
คุณครับคุณเนี่ย เอาลำตัวเงาอาลาดครับโครงสร้างดี เครื่องแดงครับเอาบ่ทันได้มีตำหนิเนาะ
ครับผม
ทกทื่นถอนส่วนนี้รับประกันให้กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ท้องหาเดือนแล้วครับ
นี่ครับ ท้อง5 เดือน
ครับผม
อ่ะผมให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งไอ้มือทับไว้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ทับไว้วันที่24 เดือน 7ครับ กำหนดคลอดไว้วันที่14 เดือน 5 65ทับ24 เดือน 7 64ไล่มาเลยครับจาก7 8 9 11 12 5 เดือน ก็ถือว่า ได้ไปก็รอเลยเนาะ
ครับผม
รอเบิ่งตัวแม่ตัวผู้นี่ลูกมันนี่ลูกสีแดงจึงคืงบ่พี่น้องนี่ไหมพอเพิ่นไหม
แม่นครับ
จากฟาร์มทรัพย์เจริญเพิ่นละฟังกาฬสินธุ์ละพี่น้องนี่ โอ้ขากฟาร์มนี่ก็มีเจ้าหยังก่อนเฮ้ยลืม ที่ดังๆนะ
นมลงแล้วนี่ผมบ่ทราบเหมือนกัน
ครับพี่น้อง40,000
ครับผม
เท่าไหร่ก่อน
49,000ต่อรองได้ครับ
49,000ราคาห้องไว้ด้วยครับ
ครับผม
ราคา49,000ส่งพร้อมบ่
ส่งพร้อมครับ
ครับพี่น้องบาทเนี่ยราคาดีราคาง่ายครับ49,000ส่งให้พร้อม
ได้สูงพร้อมครับ
ต่อได้พร้อม
ครับผม
สูงไม่ 140โอ้น่าเล่นน่าลองนะพี่น้องเนาะ
ครับ คุณน้ำครับนี่โอ้ย
บาทนี้ก็สิถ้าเบิ่งตัวต่อไปมันสิคุ้นคือตัวนี้บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งตัวต่อมาเด้อครับบาทนี้เป็นงัวทองคือกันครับ
ทองครับ
สีกับนวลๆคือกัน แต่ว่าตัวนี้ประเภทหนาตึบเนาะ
โบด
หนา
เครื่องดำ
บัดนี้ตัวนี้มีขาดำเด้ ขาดำมีหน้าดำมีคุยขอบตาดำ แม่นี่มีโบดหลังคุยหลังกระดำเด้พี่น้องแม่นี่ท้องกับพ่อได้ครับ
ครับขอพันดังครับ
เจ้ากาเล็ดโอ้ครับหนาตัวหนาเจอกันเด้อพี่น้องบัดนี้ แม่ก็หนา เจ้ากาเล็ดก็หนานี่ครับมาแรงเสียงทางโค้งลูกมันหลายคนหลายท่านเห็นแล้วครับกาเล็ดนี่หนาเง่าครับ บันท้ายบ่ต้องห่วงครับ
ใหญ่แห้งครับ
บัดนี้แม่นี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่หนอง
59ครับ
59,000
แต่ว่าอ้ายเป็นตำรวจอยู่ชัยภูมิเพิ่นโทรมาสอบถามแล้ว
ตัวนี้บ่
ครับผมแม่นตัวนี้ครับ
59,000เป็นงัวทองที่ใดเนาะ
ท้องสองครับผม
โอ้ตัวที่สองในทองเนาะ
แม่นครับ
นี่ทับกาเล็ดเนาะครับตัวที่สองในทองเพิ่นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งมือทับวันที่25 เดือน 9 ปี 64กำหนดคลอดไว้วันที่22 กรกฎาคมปี 65 9 10 11 12 3 เดือนนี้
ครับผม3เดือนนี้ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
เรียบร้อยมีวิดีโอตรวจท้องครับ
มีวิดีโอตรวจท้องรับประกันท้องกาเล็ด68พี่น้องรุ่นเอา สูง104เท่าไหร่เนาะครับ
45ครับบวกลบเลยนะครับ
145บวกลบนะครับแม่นี่ความสูงยืนดีขาตรง นอกตั้งโจโก้นะครับเบื้องดากได้พี่น้อง
ไทย
บัดไม่กกหางพี่น้องเครื่องดำโอ้เป็นงัวเครื่องดำด้วยครับบัดนี้ กกหางใหญ่ลำหางตรงฝ้อยหางสวยเล็บสภาพเล็บดีนะครับสภาพนั่งฟ้า
นมเพิ่นนี่มีติงนะครับ
นมมีติงดิ
มันมีติงนมครับแมนครับ
นี่ครับโอ้นี่มีติงอยู่ไปปลายนี่เนาะ
ครับผมน้อยๆ
นี่น้อยครับ
ครับผม
เป็นติดๆห่วยเบิ่นลูกสีงามผลบ่นี่แม่
โอ้ยลูกงามครับง่วงแบบนี้ครับ
หมูนมติงลูกงามๆเลยหนังหนาแล้วพี่น้อง
เนี่ย
นาโหนกนู่นโจโก้ครับผู้ใดมักสุดๆต้นตุนนู่นๆครับแม่นี่ครับหนังหนาซาใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ราคา50,000เท่าไหร่ก่อน
59,000ครับแล้ว
59,000นี่
รวมส่งครับ
รวมส่งนี่พี่น้อง
ครับ ต่อรองได้อีก <laughs>
คือต่อกันได้แล้วเอาไปส่งเลย ต่อซะก่อนเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
ต่อซะก่อนนะครับหา19,000ว่าแม่น <laughs> บ่แม่นบ่ต่อได้ ต่อได้ซะก่อนต่อกันแล้วก็ไปส่งให้เลย
ครับ แม่นครับผม
ในพี่น้องเนาะ โอ้บ่ทันมีตำหนิเนาะ
บ่ครับมีแต่หม้องนมหมดแล้วครับ
กะ มองสิว่ากันก็คือหม่องน้ำติงน้อยๆครับบ่หลายจักเม็ดติงน้อยๆ
แม่น
บ่แม่นลูกเพิ่นสิงามซะบ่นมเริ่ม นมกำลังสิไอ้เครื่องเพชรกำลังสิเริ่มหดเข้าเนาะ
ครับผม
อันนี้เครื่องเพชรสวยครับนี่ เครื่องเพชรก็ตัวนี้สวยเลยครับดำปีเลย
กกหางใหญ่ปานทนาย
กกหางนี่อ่อนซ่อนเนาะ
ครับผม
บ่งบอกว่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์สมส่วนแล้วเนาะ เป็นงัวลูกที่2ในท้องนะพี่น้องเนาะสูง145อยากได้แม่แบบนี้ครับหนาๆครับหลังเพิ่นเริ่มสีแดงแดงแล้วเด้ ใบถ้าเบิ่งลูกกาเลดเด้อพี่น้อง สีแดงซ้ำใดสีเงาสีหนาซ้ำใดนะครับ นี่ครับ เอามาผูกทึ่งหลังคู่ครับไปตะทายเนาะ
ครับผม
สูง145อ้าวหนาตูนนุ่นดีพี่น้อง ยังมันมีตำหนินะครับเนาะได้สดอีกพร้อมแค่น้ำติงน้อยๆ
ครับผม
บัดนี้ไปเบิ่งม่านต่อไปครับ บัดนี้ตัวนี้โอ้ม่านไงล่ะวะนี่แม่เหรอ
7 เดือนครับ นี่ครับ
โอ้7 เดือน
ครับผม
ครับตัวนี้ม่าน7 เดือนนะครับแม่นี่มี เครื่องเด้อครับบัดนี้ขอบหูดำขอบตาดำหน้าขามีดำเป็นเรือเครื่องเพชรดำล่ามครับแม่สวยเลยครับ
ใหญ่ครับ คุ้นแท้ครับ
เครื่องเพชร คุณดีสิ
จับได้บาได้เบิด
โอ้กกหางไงตัวนี้แม่ กกหางไงครับเพิ่นว่าแม่กกหางไง
ตื่นอายุ
ให้เพิ่นยืนอยู่หั่นละ ก็ถือว่าคุณอยู่เนาะนมย่านเตียงเลง
ครับผม ตื่นกล่องตื่นกล่อง
บัดนี้อัน ท้องไหนครับนี่เนี่ย
ท้อง3ครับ
โอ้
หนอกกะใหญ่
ท้อง3ลูกตัวที่3ในท้องเด้อพี่น้องนี่
ครับผม
มันนี่ความสูงเด้
137ครับ
ตัวนี้สูงอยู่130อ่ะ
37 38ครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
137งัวตัวนี้เป็นงัวพุ่มๆเด้อพี่น้องอ่างท้องดีไหม งัวโพนดีท้องสร้างอ่างลึกเพิ่นว่าผู้เฒ่าว่าเลี้ยงลูกดีกินหญ้าเก่งให้ลูกงามมาสั่นเด้งัวทรงนี้เนาะ
ครับ
ทับแดงในแดงครับอ่ะมันนี่เมื่อเบิ่งเพิ่นใบทับเนาะครับเนาะเจ้าลิโก้ครับนี่ ปาดใบใหญ่เลย <laughs> หมอปลักฟาร์มนี่ครับ ลิโก้ด้วยครับโอ้เพิ่นนี่ดำๆมุมๆด้วยเนี่ย
ครับ
ลูกเพิ่นน่ะ ออกดำๆมุมๆอย่างน้อยพอเพิ่นนี่ก็ติดดำติดแดงเนาะครับเนาะ มือทับครั้งที่1นี่9 พฤษภาคม64กำหนดคลอดไว้19 กุมภาพันธ์65โอ้ใกล้แล้วตัวนี้เนาะ
ไกลแล้วครับ
อีกนับอีก2 เดือนเต็มๆแล้วเนาะ
ครับผม
หลังปีใหม่พี่น้องเดือนกุมภาพันธ์นี่ครับเนี่ย พอดีแหละบุญเดือน3มันบ่
ครับผม
บุญโฮมล้าน รุ่นยินน้องเลยเนาะครับเนาะนี่โอ้ยรุ่นเอาลูกเด้อครับเจ้าลิโก้สิใหญ่สิน้อยซ้ำใด แต่ว่างัวทรงนี่ ผมว่าแดงแน่นอนครับลูกเพราะว่ามันติดโบดเด้ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับ สูง137 38เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะพี่น้อง
ครับผม
แข้งขาดีเล็บสภาพยั่งดีครับเล็บดี นมชัดเจนลึงเห็นแต่ว่าอ่างดีงวดตัวนี้อ่างดี เครื่องเพชรงามครับดำปีเลย กกหางหนา นี่ครับขอบหูดำ กกหางหนา กกหางโอ้งามงามงาม
เป็นพ่วงเลยครับ
ฝ้อยหางเด้อบัดนี้เบิ่ง ปันหางมาวะฝ้อยหางเนาะ นี่แหละพี่น้อง สามแม่ม่านนี่พี่น้องมักแม่ใดครับ ทับพอเลือดลอยมัดสุดโตเนาะ
ครับผม
บัดนี้ไปเบิ่งชุดต่อไปเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ยราคาเท่าไหร่ก่อน
ราคาเปิดไว้60,000ครับ
60,000ครับตัวนี้
ทองแก่ครับ
ผมลืมราคาตัวละบ่ได้แท้ไหมเพราะว่ามันท้อง7 เดือนเนาะ
ครับผม
60,000นี่ราคาส่งพร้อมแล้วพี่น้อง
ทรงพร้อมครับ
60,000เด้อครับเด้อนี่โอ้ยลืมเหยียบสี <laughs> ลืมตามราคา 60,000ต่อได้ส่งต่อกันเรียบร้อยก็ส่งพร้อมเลยเนาะ
ครับ
อ้าวส่งดีสีดีเขาท่าแล้วครับแม่นี่ติดบงติดโบสให้เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับผม ลูกแม่
เอามาเบิ่งโคแม่ลูกเนาะครับบัดนี้เป็นลูกโอ้ลูกแม่ตัวนี้แม่
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่นะครับแม่เพิ่นก็เป็นงัวไทยแต่ว่า
สูงเลยครับ
ขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาไม่ดำเรื่อๆครับ เบิ่งลูกติล่ะลูกแดงจึงคืง ส่งลูกกับเขาท่าอยู่เลยเนาะอันนี้คือแม่ลูกไทยบ้านเนาะ
ครับผม ลูกไทยบ้านครับ
ท่านแม่นทับพอเลือดร้อยนี่ก็สิไข่ของเพิ่นเติบอยู่เนี่ยโอ้เครื่องเพียรตัวนี้งามเนาะ
ดำเบิดครับ
ลูกสาวเพิ่นแม่เครื่องดำปีเลยพี่น้อง
แดงครับ
แดงก็แม่อีกเนาะ
ครับผม
ถือว่าแม่นี่ก็ให้ลูกมาดีในระดับหนึ่ง
ครับ
เป็นงัวลูกใดเนาะนี่เนาะ
งัวลูกสองครับ
โอ้โตเทนอยู่นี่สองลูกที่สอง
ครับผม
โอ้เครื่องเพชรลูกแม่เพิ่นก็ดำเพื่อกันนะครับเครื่องเพชรขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำเลือเครื่องเพชรดำนะครับแม่นี่ แม่ลูกคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
59,000ครับ
50,000เข้าครับราคาส่งพร้อมครับ
ครับผม
59,000 เบิ่ง
อาซิมีอาซิแม่อาซิทองอีกต่างหากครับ
สงสัย
ครับสงสัยเพราะว่ามื้อเช้านี่หมอว่าอาซิท้องครับแต่ว่าเราบ่ทันได้การันตี
โอ้ห มอพันในตวนบ่
ครับผม
แต่ว่าสงสัย
สงสัยครับผมมื้อเช้านี่พลหมอเพิ่นมาหาผม
เอา ลูกงามลูกงามครับโอ้เครื่องเพชรแม่ดำเลยครับพุ่น นมก็ชัดเจนเล็บก็ดี ลูกสวงบ่มีสอดบ่มีสุดเนาะ
ครับผม
ยางบ่มีทกบ่มีถื่นบ่มีถอนเด้อพี่น้องเด้อ งัวแม่นี่สีแดงครับแดงพอดีพอดีแต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่แดงแสบตา ลูกสาวเพิ่นนี่เป็นงัว พุ่มๆจักหน่อยเนาะ
ครับผม
โอ้ครับแม่นี่ทับเลือดลอยคือสีงามเด้อ
โอ้งามครับ
นี่แม่เบิ่งการลักษณะการให้ลูกเราเขาทาดีเนาะ
ครับผม
ลูกเป็นทรงพุ่มๆแข้งขาใหญ่กว่าแม่ได้ลูกเนาะ
ครับผม
มีน้ำไตน้ำล่างนี่ครับเรื่องเงาอันหลานได้ลูกสาวเพิ่นพุ่นน่ะ
หนังดีครับ
ทับพอเลือดลอยเด้อครับแม่นี่ผู้ใดไปเด้อครับนี่ เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเพิ่นส่งลูกมาดีแล้วล่ะ
ครับ
นี่ครับนี่ขนาดลูกมันบ้านนี่ก็ยัง ในท้องนี่บ่ติดแห้งดีหลายแล้วเนาะ
ครับไปเท่าไหม
สิได้ทับไหม
ครับผม
สิได้ทับพอที่เฮามักนะ โอ้พี่น้องซุมื้อนี่ได้ไปกระทับเลือดลอยไปโลดครับพี่น้องก็แค่ ตัวละพัน 1,500 2,000นี่ก็ทับโลดมันคุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่าครับ
ลูกออกมามันงามมันคุ้มค่าอีหลีพี่น้อง
แม่ยังสี่กันถ้าพอเรื่อยๆออกมาสิเป็นเงินแสนกันเลยครับนี่
นี่ บ่แน่ล่ะครับเป็นเงินแสนได้เด้นี่เห็นเขาขายอยู่กันก็แม่ถ้าจังซี่ก็ลูกงามๆเบิดบ่อยากเด้
สูง137เลยครับนี่
ความสูงอ่ะ
แม่ครับแม่
พุ่นอ่ะ สูงอยู่137พุ่นนะครับ แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกแม่สูง137ราคาอยู่ที่
59ครับ
59,000ราคาห้องไว้ครับ59,000พี่น้องต่อได้กะส่งหอดบ้านหอดซองเลยนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
พี่น้องมื้อนี้พาเบิ่งมาแม่ม่านกับแม่โคแม่ลูกหมู่นั่นเพิ่นจองเราเลยบ่พาเบิ่งเนาะ
ครับผม
พี่น้องมักแม่ใดครับ พี่น้องเห็นแล้ว มักกะโทรมาหาคู่ต้นนี่แหละผมก็สิขึ้นเบอร์ไปทาหรือพี่น้องอยากมาจับมาบ่ายมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้เนาะครับเนาะบ้านหนองคูร่องนะครับเนาะ ตำบลลำค้อมครับกับบ้านทั้งอยู่กับติดถนนเส้น แว้งไงมา
เมืองพ้นแว้งหน่อย
เมืองพ้นแว้งไงแว้งน้อยนี่เนาะ
ครับผม
ถนนเส้นนี้ครับไปสะดวกมากง่ายล่ะหนทางเนาะ พี่น้องมักตัวใดโทษทอกถามมันครับอ้าวสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง คู่ต้นมีหยังฝากพี่ฝากน้องเฮาบ่
ครับก็คือจังผมก็ขอฝากไว้แล้วครับ พี่อันเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรโทรมาหลาย ครับโทรมาหลายบัดนี้ผมก็สิพยายามหางัวให้ได้ราคาที่ต้องการครับผมคันผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งที่อยู่ฟาร์มได้ครับมากับมีมาเรื่อยๆครับผมแม่ลูกราคา 30,000 กว่าครับซี่น้อยๆจังซี่ครับถ้าเกษตรกรสนใจอยากได้ไปเลี้ยงแม่ท้องจังซี่ครับผมรับประกันท้องชัวร์ๆครับก็เข้ามาเบิ่งได้ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมมานั่นทั่วผู้ต้นสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ